ซินแสหมิงนะครับเพิ่งเสร็จภารกิจนะครับในการเอ่อไป จัดฮวงจุ้ยนะครับร้านอาหาร นะครับแล้วก็คอนโดให้กับคุณลูกค้านะครับเนี่ยเพิ่งเสร็จสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับเปลี่ยนในรถเลยนะครับเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อน นะครับแล้วก็ร้านอาหารที่ผมไปจัดให้คุณลูกค้าเนี่ย มันเป็นร้านที่ส่วนหนึ่งเป็นแอร์ด้วยแล้วก็มีในส่วนของ Open Air ด้วย นะครับเรื่องของเรื่องก็คือว่า นะครับเอ่อเนี่ยผมกำลังขับรถกลับแล้วแล้วก็ นึกขึ้นได้ว่านะครับจำเป็นที่จะต้องมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อลัคนาราศีต่างๆนะครับในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพุธตรงนี้ นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะยังส่งผล อย่างโดดเด่นอยู่ทีเดียวเกือบๆจะถึงประมาณกลางๆเดือนเอ่อ ตุลาคมนะฮะ ซึ่งเรื่องของเรื่องก็คือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับที่ทับอยู่กับดาวพุธเนี่ย ดาวสองดวงนี้ ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันเลยนะครับเป็นดาวที่ไม่ได้มีความขัดแย้งไม่ได้เป็นสุคู่ศัตรู คู่ปะทะหาเหวอะไรกันเลยนะครับมีหนำซ้ำนะครับในบางจังหวะและบางโอกาสก็ยังสนับสนุนซึ่งกันและกันเองอีกด้วย นะครับต้องบอกว่าในส่วนของดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่กับดาวใดก็แล้วแต่ก็จะส่องนะครับ แสงของดาวอาทิตย์นะครับที่เข้าไปสัมพันธ์กับดาวหลักๆนั้นๆเนี่ยให้มัน ส่งผลไปทางทิศทางในทิศทางหนึ่งอย่างชัดเจน ก็จะมีอยู่ประมาณหกลัคนาราศีด้วยกันนะ ที่ได้รับอานิสงส์ ที่ดีของดาวอาทิตย์ที่สัมพันธ์อยู่กับดาวพุธตรงนี้ นะครับเอ๊ะทำไมขากลับรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะฮะเมื่อเช้าผมไปนี่รถติดมาก พอดีวันนี้คุณผู้ช่วยเขาเอ่อไม่ไม่ได้มาด้วยนะฮะเขาติดภารกิจซินแสหมิงก็ขับมาเองนะครับ เอ่อลัคนาราศีที่หนึ่งเลยนะที่ได้รับผลดีแน่ๆ แล้วก็โดดเด่นเหลือเกินนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกัน มีท่านใดเป็นชาวลัคนาราศีกันไหม ฮะ ลัคนาราศีกันนะครับดาวอาทิตย์กับพุธสัมพันธ์กันตรงนี้ดาวอาทิตย์เนี่ย นะครับไปได้ตำแหน่งพิเศษ นะครับเขาเรียกว่าได้องค์เกณฑ์นราเกณฑ์ นะองค์เกณฑ์นราเกณฑ์เป็นตำแหน่งที่ดีละตามหลักของโหราศาสตร์ นะครับส่วนดาวพุธเนี่ยได้เกษตราธิบดีแล้วก็มหาอุดหรือเป็นปัญจมหาบุรุษโยคด้วยตามโหราศาสตร์พระตาฮินดูนะครับ ก็ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกัน แน่นอนที่สุดจากตรงนี้นะครับที่คุณได้ชมคลิปตรงนี้เนี่ย ไปจนถึงประมาณเอ่อก่อนกลางๆเดือนตุลาคม คุณจะมีข่าวดีเรื่องงานแน่นอน นะ ข่าวดีไม่ว่าจะมาในทิศทางทิศทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นบางคนก็อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะ เออหรือไม่ก็บางคนบางคนจะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องของโอกาส นะแล้วก็จังหวะใหม่ๆต้องบอกว่าโอกาสในชีวิตคนเราจังหวะชีวิตคนเรานี่สำคัญมากนะ คุณอย่าคิดว่าคนเราบางทีเอ้ยมัน เอ่อทำไม่เหอะทำไม่เหอะเดี๋ยวมันก็ดีไม่ใช่นะบางทีบางจังหวะเนี่ยก็ถึงบอกไงว่าคนเราที่มันสำสำคัญมากคือที่มึงก็ต้องรู้ดวงไว้บ้าง เพราะว่าจังหวะที่โอกาสหรือจังหวะชีวิตมันมาเนี่ยมันทำให้ เอ่อ ทำอะไรแล้วมันง่ายขึ้น อย่างหนึ่งของอย่างหนึ่งที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้ทำแทบตายห่าทำไม่สำเร็จ แต่พอจังหวะชีวิตมันมามันเอื้อจังหวะดวงมันดีนะครับเออนั่นแหละสำเร็จเนี่ยแหละชาวลัคนาราศีกันคุณก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ นะถือว่าส่งผลดีเลยหรือใครที่รอจะปิดดีลใหญ่ๆอยู่ นะก็มีโอกาสจะสำเร็จเนี่ยชัดเจนแล้วล่ะก็คือชาวลัคนาราศีกัน นะถือว่าโดดเด่นมากโดยเฉพาะในเรื่องของงานตรงนี้ ถัดจากชาวลัคนาราศีกันก็นะครับอีกการหนึ่งนะเด่นไม่แพ้กันนั่นคือชาวลัคนาราศีพิจิกเว้ย เออพิจิกเนี่ยดาวอาทิตย์มาจากเรือนการงานมาอยู่กับดาวพุธเจ้าเรือนลาภะหรือเรียกว่าเจ้าเรือนลาภ อาทิตย์กับพุธร่วมกันนะฮะลาภผลก็มาจากงานมีลาภผลที่ดีเข้ามาต่างๆแล้วก็ทำให้นะครับเอ่อมันผลิดอกออกผลในเรื่องของรายรับในเรื่องของรายได้ นะแน่นอนฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามที่คุณทำไปแล้วคุณยังไม่เห็นเงิน นะแสดงว่าคุณมาผิดทางแล้วถ้าดาวเดินแบบนี้คุณจะต้องได้เงิน นะครับทุกอย่างคุณเข้าใจไว้เลยว่าที่เขาบอกความสำเร็จตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นน่ะนะฮะเออสุดท้ายแล้วมันก็วัดกันด้วยตัวเงินน่ะ ถูกไหมทำไปแล้วมีความสำเร็จชื่อเสียงเงินไม่ได้เลยจะทำไปทำส้นตีนอะไรล่ะถูกไหมเอ้าคุณคิดตามผมผมพูดผิดไหมล่ะไอ้พูดถูกไหมล่ะ <laughs> นะไม่ใช่พูดผิดไหมล่ะพูดผิดตรงไหนถูกไหมฮะทำทำแล้ว โอ้ยชื่อเสียงคนยกย่องเลยแต่เงินไม่ได้เลยแม่งชีวิตลำบากชิบหายจะทำไปทำส้นตีนอะไรอย่างนั้นน่ะ ถูกไหมมันก็ต้องมีผลตอบแทนที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนั่นก็คือตัวเงินเพราะเรา นะครับ ทุกคนต่างมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปัจจัยตรงนี้ในการดำรงเลี้ยงชีพ นะฉะนั้นตัวที่วัดผลที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของรายได้หรืออินคัมที่จะมีเข้ามา นั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิก ถัดจากชาวลัคนาราศีพิจิกก็มาถึงชาวลัคนาราศีธนูนะอีนี่แน่นอนเลยของธนูเนี่ย เออดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่กัมมะนะพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนความรักด้วยเป็นเกษตราธิบดีอ่ะเออแสดงว่าคุณน่ะจะต้องได้รับข่าวดีในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง โปรเจกต์งานสำเร็จ โปรเจกต์งานสำเร็จนะ มิหนำซ้ำคุณยังจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่เห็นความสำเร็จเป็นรูปธรรม นั่นก็หมายความว่าเงินจะเข้ามาอีกนั่นเองอ่าชัดเจนไหม นะเออนี่แหละนี่แหละนี่คือชาวลัคนาราศีธนูนี่ก็เด่นไม่แพ้กัน นะ ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยหลายคนรอโอกาสเว้ยรอโอกาสที่แบบว่า เออจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆที่ผ่านมาก็จะงึกจะงักทำไปบ้างมันไม่สำเร็จเซ็งบ้างก็ เอ่อทำไม่ปฏิปต่อทีนี้ในช่วงจังหวะที่อาทิตย์แม่งทับกับพุธเนี่ยอาทิตย์มาจากเรือนสุภาเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จ ทางไกลต่างประเทศหรือการเดินทางเนี่ยมันมาอยู่กับดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวพุธเนี่ยแน่นอนที่สุด งานสำเร็จชื่อเสียงดีหรือไม่ก็คุณอาจจะได้รับ โอกาสหรือความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าที่ได้รับผลตอบแทนเป็นเงินจำนวนมากอ่าถ้าจะแปลความหมายแบบนี้ก็ไม่ผิดหรอก นะครับ ถัดจากชาวลัคนาราศีธนูก็มาถึงชาวลัคนาราศีมังกร มังกรนี่ก็จะได้รับผลดีในเรื่องของอะไรรู้ไหมในเรื่องของชื่อเสียง การเป็นที่ยอมรับ นะชื่อเสียงการเป็นที่ยอมรับเพราะว่าดาวไปลอยเด่นอยู่ในเรือนสุภะ ตรีโกณร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีมังกรนะไอ้ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ทางไกลการได้แสดงความสามารถได้โชว์ฝีมือ นะฮะได้แสดงความสามารถได้โชว์ฝีมือหรือคุณได้เป็นบุคคลสำคัญสำคัญ ในองค์กรหรือในงานต่างๆและก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมาเป็นเรื่องของเงินทองเช่นกัน นะ อ้าวถัดจากนั้นแล้วก็ไปถึงชาวในที่เด่นอีกอันนึงก็คือชาวลัคนาราศีมีน นะมีนนี่จะเด่นในเรื่องของการการเอ่อเขาเรียกว่าการก้าวขยับต่างๆนะฮะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าศัตรูจะแพ้ภัยไปเองหรือสุดท้ายแล้วการแข่งขันอะไรก็ตามนำมาซึ่งชัยชนะ แล้วก็เรื่องความรักก็เด่นนะฮะคนที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสพบคนถูกใจ นะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เด่น เด่นทีเดียวแหละนะครับในช่วงจังหวะที่อาทิตย์มันไปทับกับดาวพุธตรงนี้แล้วไปอยู่ในเรือนปัตตนินะฮะหรือจะเรียกออกเสียงเป็นปัตตนิก็ได้ก็เล็งไปยังลัคนาราศีมีน นะกี่ลัคนาเข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้บอกหกอาจจะไม่ใช่หก หกแล้วมั้งน่าจะเจ็ดมั้งเนี่ยเออ ถัดจากนั้นก็อีกหนึ่งลัคนาราศีก็เป็นชาวลัคนาราศีเอ่อ เดี๋ยวนะเป็นชาวลัคนาราศี พฤษภ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณแล้วเดินเข้าเกษตราธิบดีร่วมดาวอาทิตย์ จะโชคดีมากในเรื่องการเงินได้ลาภผลที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่จู่ๆก็ ติดต่องานสำเร็จลูกค้าเก่าๆกลับมาได้รับดีลต่างๆที่ดี ที่มันได้เขาเรียกว่าได้โอกาสได้เงินอย่างสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่คุณหวังไว้หรือว่า เอ่อหว่านพืชลงไปนะหว่านพืชก็ต้องหวังผลถูกไหมนั่นแหละมันก็ได้รับสิ่งที่ดีกลับมาไง นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีพฤษภล่ะ นะนี่แหละ แล้วก็อีกอันนึงก็คือชาวลัคนาราศีเอ่อ กรกฎ นะกรกฎก็ก็เด่นกรกฎนี่ไปเด่นในเรื่องของการเงินการทอง นะสังคมใหม่ๆจะนำโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินการทองมาให้ นะชาวลัคนาราศีกรกฎแต่อย่าไปอยู่กับที่ นะฮะต้องพยายามมีกิจกรรมนะครับเข้าหาผู้คนบ้างเข้าหาจังหวะแล้วก็โอกาสบ้างบางครั้งจังหวะมันเปิดแล้วล่ะแต่เราเองโดยอุปนิสัยหรือเอ่อ character เดิมของเราเราอาจจะสมมุติว่าเราไม่ค่อยชอบเข้าหาคนเนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่เว้ยต้องพยายามเอ่อ active บ้างหาโอกาสหาจังหวะบ้าง นะนั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ดีจริงๆอีกอันนึงที่ดีก็คือสิงห์แต่สิงห์มันติดอยู่ที่มันมีดาวบาปพระเคราะห์ทำมุมอยู่มันก็ได้อะไรแบบเอ่อครึ่งครึ่งกลางๆได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เอาถือว่าไอ้ลัคนาที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับได้รับผลดีจากดาวอาทิตย์ ที่ร่วมอยู่กับดาวพุธนะผมไม่แน่ใจว่าเจ็ดลัคนาราศีใช่ไหมเนี่ยนะนั่นแหละประมาณนั่นแหละ นะครับนี่คือเอ่อ ช่วงจังหวะนี้เลยที่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธมันโคจรสัมพันธ์กัน ในทิศทางที่ดีนะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเสียใดๆเลย นะครับถือว่าเอ่อไอ้ลัคนาที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยยังจะหมายความถึงเอ่อพูดจาเป็นเงินเป็นทองก็ได้ไปเจรจาไปคุยอะไรกับเขาเขาก็ให้โอกาสเปิดช่องทางที่ดีให้คุณไม่กัก มีความรู้สึกอยากจะสนับสนุนคุณพูดง่ายๆคือมันไปในเวในทิศทางที่ดีอ่ะทำให้ชะตาชีวิตนั่งมีความสำเร็จแล้วก็รุ่งเรืองขึ้นนี่แหละคือที่มาของ ดาวพุธกับดาวอาทิตย์ที่โคจรมาสัมพันธ์กัน นะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมไปดูฮวงจุ้ยแล้วมีความรู้สึกว่าเอ่อ คุณลูกค้าเจ้าของบ้านนะฮะเจ้าของเนี่ยคอนโดแล้วก็ร้านอาหารเนี่ย เขามีไมตรีที่ดีมากเลยเขาเพราะเป็นเอ่อเป็นแขกใหม่เขาติดตามผมในในหลายๆแพลตฟอร์มนี่แหละแล้วก็เขาบอกว่าเขาเอ่อ เคยเคยเห็นผมในรายการไหนไม่รู้ซึ่งมันก็น่าจะนานมากแล้วในช่วงจังหวะที่ เอ่อทีวีในช่วงก่อนนั้นยังยังเขาเรียกยังบูมอยู่ผมก็ไปทำรายการฮวงจุ้ยอยู่ในหลายรายการนะฮะ ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขามีจังหวะได้เปิดกิจการเขาอยากจะให้ผมไปดูให้แล้วก็เขาได้เปิดร้านอาหารเขาก็เลยให้ผมไปดูให้ก็จัดไม่ยากเลยนะครับร้านอาหารของเขาเนี่ยพื้นที่ตำแหน่งดีแล้วก็ต้องต้องบอกว่าเจ้าของร้านเป็นคนที่มีไอเดียในการจัดร้านที่ดีมากต้องชมเพราะว่าเขาเอ่ออืมจะบอกว่ายังไงดีอะเขาเข้าใจอะว่าควรจัดพื้นที่อย่างไรให้มันดึงดูดสายตาลูกค้าแต่ก็อยากได้การ confirm ที่ดีจากหลักฮวงจุ้ยอย่างน้อยที่สุดคือมันก็เอ่อช่วยผสมผสานกันให้ให้มันเป็นอะไรที่ เอ่อดึงดูดลูกค้าแล้วก็ใครขับผ่านไปผ่านมามันก็จำร้านเขาได้ นะฮะต้องบอกว่าเอ่อจัดไม่ยากจัด layout ไม่ยากผมไปเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยตรงตำแหน่งเคาน์เตอร์เก็บเงินอ่าประการที่หนึ่ง แล้วก็ประการที่สองคือในส่วนของห้องน้ำเนี่ยนะฮะผมบอกบอกเจ้าของร้านว่าลูกค้าเดินจะต้องเดินไกลไปนิดนึง เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าในวันข้างหน้าทำห้องน้ำเสริมขึ้นมาอีกอันนึงซึ่งไม่อยากให้ลูกค้าเดินเข้าไปไกลมากคือมันต้องไปผ่านตรงครัว แล้วก็ผ่านตรงที่เก็บของอีกมันผ่านหลายช่องทางอ่ะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในการใช้สอยลูกค้าก็บอกว่าเขาก็คิดจะทำพอดีว่าอยากทำห้องน้ำขึ้นมาแต่ไม่รู้จะทำตรงไหนผมก็แนะให้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้จัดวางโต๊ะใหม่โต๊ะอาหารใหม่นะฮะซึ่ง เอ่อของจริงเนี่ยเขาตั้งไว้โต๊ะโต๊ะค่อนข้างเยอะผมก็ให้เอาออกทั้งสองโต๊ะนะฮะแล้วก็จัด layout ใหม่ให้ดึงพลังงานที่ดีพลังชี่เข้าไปร้านอาหารให้มากยิ่งขึ้นแต่ร้านเพิ่งกำลังเปิดอ่ะผมว่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะมีเอ่ออะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีต่อให้เศรษฐกิจแม่งไม่ดีอ่ะช่วงเนี้ยนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าดวงคนเราเหมาะที่จะทำอะไรอย่างหนึ่งตามดวงในกิจการนั้นๆนะครับแล้วก็เมื่อจังหวะดวงมันเอื้อเรารักในอาชีพที่เราทำแล้วก็เราจัดฮวงจุ้ยให้ดี ผมว่าต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะผมว่ากิจการก็ยังไปได้ นะแต่ถ้าเกิดสมมุติเศรษฐกิจไม่ดีด้วยดวงคุณก็ไม่เหมาะกับกิจการนั้นๆทำแล้วก็เซ็งอีกต่างหากทำแล้วมันมีความรู้สึกไม่อยากจะเอาจริงเอาจังไอ้อย่างเงี้ยมีโอกาสจะแป๊กได้ง่ายแต่อันนี้คือเจ้าของร้านเขาตั้งใจมากแล้วร้านเขาก็สวยต้องบอกว่าเขาโชคดีเขาไปได้ที่ดินที่เอ่อราคาไม่แพงนักคนที่ให้เช่าอ่ะเขามีที่ดินเยอะเขาก็ให้เอ่อกับลูกคุณลูกค้าผมเช่าตรงนี้นะครับแล้วมันอยู่ใกล้กับคอนโดเขาพอดีเขาก็ถือว่าเออทำงานสะดวกไม่ต้องเดินทางไกลนะฮะก็เป็นอะไรที่ เอ่อประทับใจดีเหมือนกัน นะฮะก็นะครับอย่าลืมนะอาทิตย์กับพุธนะส่งผลยังไงนะ นะครับฟังกันไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตนะโชคดีครับ